บลิ๊งบายมี มาจากไหน
อือฮึ
<laughs> บลิ๊งบายมีเนี่ย จริงๆแล้วตอนที่ตั้งเนี่ยไม่ได้มีความไม่ได้มีความหมายอะไร ไม่ได้คิดว่าจะต้องว่าตั้งว่า บลิ๊งบายมี แต่เรามาดูว่า สินค้าเราเนี่ยมันจะทำยังไงให้ให้คนรู้จักแล้วก็เรียกง่ายๆ ก็เลยตั้งชื่อตอนนั้นว่า บลิ๊งบายมี ตรงๆตัวเลยค่ะ ก็คือการ เจิดจรัสเปล่งประกายด้วยสินค้าด้วย ตัวเรา คืออาจจะใช้สินค้าในร้านเราแล้วทำให้ดูดีขึ้น
อืม
ใช้สินค้าของเราแล้วคุณจะสวยขึ้น หลังจากที่เรียนจบก็ได้งานที่ธนาคารกรุงเทพสาขาหนองมน ซึ่งเป็นธนาคารที่ใกล้บ้านนะคะ ส่วนแฟนนะคะ ก็ทำงานอยู่ที่
ไอโมบายไม่สามารถ
อ่า ตอนนั้นอยู่ที่กรุงเทพก่อน แล้วตอนหลังก็ย้ายมาอยู่ที่ชลบุรี ช่วงที่เราทำงานเนี่ย คือตอนนั้นอยากอยากมีเงินเก็บมากขึ้น เพราะว่าเราก็ทำงานกันได้สักประมาณปีหนึ่ง รู้สึกว่าอยากมีเงินเก็บ อยากไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ แต่ว่าด้วยที่ว่าเราสองคนทำงานเป็นพนักงานเนี่ย มันเงินเดือนค่อนข้างน้อยนะ แล้วบวกกับที่เราต้อง ผ่อนรถ รถเราออกด้วยกันสองคนนะ รายได้มันก็ไม่ไม่พอเท่าไหร่ ก็เลย หารายได้เสริมอย่างอื่นทำ มีคนมาชวนทำมากมาย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเครือข่าย ขายเสื้อผ้า ขายสินค้ามือสอง มีการทำตุ๊กตาขายอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำมาหมด แต่มันก็เจ๊ง <laughs>
หลังจากกลับมาจาก กรุงเทพอะครับก็ กลับมาเปิดร้านโทรศัพท์ที่ชลบุรีเลย ลาออกเลยครับ ไม่ไม่ทำต่อแล้วเพื่อจะได้หารายได้เสริมเพิ่ม ให้ มีตังมามีเงินมาผ่อนรถ
วันหนึ่งเดี๋ยวก็ไปเดินตลาดกลางคืนนะคะ เพื่อไปดูว่าเออตลาดตอนเนี้ยมันมีอะไรน่าสนใจ น่าขาย น่าลงทุน อ่า ก็ไปดูกลับมาก็ก็ไม่ได้อะไร เพราะว่าเราไม่รู้ว่าตอนนั้นเราจะขายหรือจะทำอะไรดี เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเราอะชอบหรือรักอะไร จนกลับมาบ้านนะคะ มาดูอินเทอร์เน็ต ดูโลกอินเทอร์เน็ต ดูโลกออนไลน์ เจอเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนคนนี้เขาขายครีม ขายพวกเครื่องสำอางเกาหลีของอ่าแบรนด์อื่นๆอยู่นะคะ ก็เลยเรามีความรู้สึกว่า เออ ผู้หญิงกับความงามมันเป็นของคู่กัน ทำไมเราไม่ขายหรือทำทางด้านนี้ เพราะตัวเราเองก็ชอบทางด้าน ชอบใช้ ชอบซื้อเกี่ยวกับเครื่องสำอางอยู่แล้ว ก็เลยอยากมีความรู้สึกว่าอยากทำแบรนด์ อยากทำสินค้าเป็นของตัวเอง หยกเองก็ได้มาหาข้อมูลเพิ่มในอินเทอร์เน็ตนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำครีมหรือทำเครื่องสำอางเนี่ย เราจะต้องทำยังไง ก็มาดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ต แล้วก็มาเจอพี่คนหนึ่ง เขาเป็นเซลล์นะคะ ของโรงงานหนึ่ง มีโอกาสได้คุยกันทางโทรศัพท์ เขาก็อธิบายรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับการทำแบรนด์ การมีแบรนด์ของตัวเองให้หยกฟัง แต่ตอนนั้นเนี่ย เราอะยังไม่มีเงินลงทุนมากนะคะ เขาก็แนะนำว่าให้เราเริ่ม เริ่มต้นลงทุนจากเล็กๆก่อน ทีนี้เนี่ย หยกก็เลยตัดสินใจว่า เออ จะทำธุรกิจตรงเนี้ย ก็คุยกับ คุยกับพี่ปิ๊ก พี่ปิ๊กเขาก็บอกว่า ถ้าอยากทำก็ทำ ลองลงทุนดูอีกสักครั้งก็ไม่เป็นไร ก็เลย ขอสั่ง สั่งครีมจากพี่เขาอะค่ะ มา มาใช้ก่อน เป็นตัวทดลองใช้ เพื่อจะได้รู้ว่า อ่า มันเห็นผลดี ดีกับตัวเองไหม แล้วก็หลังจากที่ได้ทดลองใช้ดูสักระยะหนึ่ง เป็นตัวทดลองนะคะ ซึ่งเรายังไม่ได้ทำแบรนด์อะไร เจอเพื่อน เจอลูกค้าที่ทำงาน คนที่เจอเราเขาบอกว่า เออ หน้าดีขึ้น ผิวดีขึ้น ไปทำอะไรมา ตรงเนี้ยก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เออ ทำไมเราไม่ทำแบรนด์อย่างจริงจังไปเลย เพราะว่าหลายๆคนเริ่มทักแล้ว เราก็เลยมองตรงเนี้ยเป็นโอกาสว่าทำแบรนด์ไปดีกว่า จึงตัดสินใจคุยกับพี่คนเนี้ยอีกครั้งหนึ่ง บอกว่า เออ จะลงทุนนะทำแบรนด์ครีม พี่ช่วยคิดสูตรที่มันเป็นสูตรที่เห็นผล แล้วก็ปลอดภัยให้ด้วย
เป็นสูตรของเราเอง
เป็นสูตรของเราเอง เราได้ครีมมาสูตรหนึ่งละที่เป็นสูตรของเราเองนะคะ หยกก็คิดว่าเออเราจะขายยังไงทำให้ขยายตลาดเพิ่มมากขึ้น ก็ค่อยๆทำตลาดไป ตอนนั้นเนี่ย Facebook กำลังมา ก็เลยตั้งชื่อร้านใน Facebook ชื่อว่า บลิ๊งบายมี เป็นร้านใน Facebook เป็นร้านขายครีม ตอนนั้นยังไม่ค่อยมีร้านขายครีมใน Facebook มากเท่าไหร่ หยกก็ขายในเฟซด้วย เริ่มขายแล้วก็ขายข้างนอก ขายลูกค้า ขายกลุ่มลูกค้าข้างนอก เพื่อนคนสนิท ก็เริ่มมีฐานลูกค้าบ้างบางส่วน ครีมก็เริ่มสั่งปริมาณเยอะขึ้น แล้วก็ได้เอาตัวทดลองอะค่ะ มาใส่ไว้ในตู้โทรศัพท์ที่ขาย
โทรศัพท์
<laughs> เวลาลูกค้า
ก็ซ่อมโทรศัพท์ไปด้วยแล้วก็ขายครีมไปด้วย
เข้ามา อ่า ใช่ ซ่อมโทรศัพท์ ขายครีม ลูกค้าเข้ามาก็ได้ซื้อทด- ชุดทดลองไปใช้ พอเขาใช้ดีก็เกิดมีการบอกต่อ ลูกค้าใน Facebook ก็มีการบอกต่อ เพราะว่าใช้ดีก็มีการบอกต่อไป ขยายฐานลูกค้า มีคนสนใจที่จะรับไปขาย ใช้เวลาระยะหนึ่งอะค่ะ แต่เราก็มีคู่แข่ง คู่แข่งเข้ามาเรื่อยๆ เราก็เลยคิดว่าเราจะต้องทำยังไงให้ครีมของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้น แล้วก็สามารถทำให้อ่าลูกค้าเนี่ยสนใจในตัวครีมของเรา แล้วก็สามารถขยายตลาดได้มากขึ้นกว่านี้ หยกก็เลยได้คิดระบบสมาชิกร้านขึ้นมาค่ะ เพื่อ ซื้อสินค้าในราคาพิเศษเป็นราคาสมาชิก พี่ปิ๊กก็ได้ช่วยคิดระบบ
เป็นแผนการตลาดนะครับ เข้ามาช่วยให้แบบว่ากระจายสินค้าได้มากขึ้นมีจุดรับสินค้าได้มากขึ้น แล้ว ยอดขายก็ เป็นไปตามที่เราคิดครับคือยอดขายเพิ่มขึ้น จนเราแพ็คแพ็คไม่ไหว ทำไม่ไหวเพราะผมทำคนเดียว แล้วก็ก็เลยอยากให้คุณหยกเนี่ยออกมาช่วย
เครียดจากงานประจำ งานเยอะขึ้น งานหนักขึ้น หยกเองก็ไม่มีเวลา คุยกับลูกค้าเลย เย็นมาก็ต้องนั่งรถกลับบ้านที่เครือสหพัฒน์ ไกลมาก แล้วก็นั่งรถนานมาก แล้วตัวเราเองอ่ะก็ท้องด้วยตอนนั้น ก็เลยมาคุยกับพี่ปิ๊ก
ก็สงสารแฟนนะครับต้องนั่งรถเมล์กลับจากธนาคารกรุงเทพสาขาหนองมนเนี่ย มาถึง เครือสหพัฒน์แล้วก็ต้อง นั่งสองแถวต่อเข้ามาอีกมันก็ใช้ระยะเวลานานแล้วก็ ทำงานมาก็เหนื่อยอยู่แล้วก็สงสารก็เลยอยากให้เขา กลับไปอยู่บ้านสบายๆครับก็เลยตัดสินใจ จะปิดร้านโทรศัพท์เซ้งร้าน แล้วก็กลับไปทำธุรกิจ ขายครีมแบบอย่างเต็มตัวครับ หลังจาก เซ้งร้านกลับมานะครับกลับมาจากเครือสหพัฒน์ ก็ต้องรีบมาจัดงานแต่งงานเพราะว่าแฟนก็ ท้องแล้ว แต่แต่เงินเงินเก็บของเราสองคนไม่มีเหลือเลยครับเราก็ ต้องขอความช่วยเหลือจาก แม่ผม ก็แม่คุณหยกให้ไปหยิบยืมมา จัดงานแต่งงาน เรียบร้อย เราก็กลับมาอยู่ที่บ้านแม่ผมอยู่ในห้องเล็กๆห้องหนึ่งครับ จน จนคุณหยกก็คลอด คลอดนามิออกมาครับ ตอนนั้นก็ ขายขายครีมเริ่มเริ่มดีแล้วครับ
หลังจากคลอดแล้วเนี่ยหยกก็กลับไปทำงานประจำต่อ แต่ช่วงลาคลอดสองเดือนเนี้ย ได้มีเวลาเลี้ยงลูก ได้มีเวลาอยู่กับบ้าน มีเวลาทำงานของเราเต็มที่ งานก็เยอะขึ้น ลูกค้าเยอะขึ้น ส่งของเยอะขึ้น มีเวลาช่วยกันสองคน ตัดสินใจ จะลาออก เพราะพี่ปิ๊ก ไปส่งของ ไปส่งของ
ต้องต้องอุ้มลูกไปด้วยครับ แล้วก็ขับรถไปด้วย อุ้มลูกไปด้วย แล้วก็แบกของไปด้วย คือทำคนเดียวหมดเลยทุกอย่าง จนจนต้องเอ่ยปากบอกแฟนว่า ออกมาช่วยเหอะ ไม่ไหวแล้วจริงๆ
วันที่เราจะลาออก ไม่มีใครสนับสนุนให้เราลาออกเลย ไม่ว่าจะแม่ คนในที่ทำงานหรือเพื่อนสนิท เพราะเขาคิดว่างานประจำคืองานที่ดีที่สุด แต่เราตัดสินใจกันแล้ว หยกก็ตัดสินใจแล้ว ก็เลยลาออก ออกมาทำธุรกิจของตัวเองอย่างเต็มที่ ทำกันอยู่สองคน
ในห้อง
เลี้ยงลูกด้วย ทำงานด้วย กินนอนทุกอย่างอยู่ในห้อง
ห้องเล็กๆที่ที่บ้านแม่ครับ ก็เป็นมีทั้งคอมพิวเตอร์ พวกลังครีมอะไรก็คืออยู่อยู่ในห้องเดียวกันหมดเลย แล้วก็นอนกินนอนทำงานทุกอย่างอยู่ในห้องเดียวกันหมด
เราตัดสินใจกันสองคนว่าเราอ่ะอยากมีบ้าน
อืม
อยากซื้อบ้าน พอจะได้มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น แล้วก็อยากแยกให้เป็นสัดส่วน ห้องทำงาน ห้องครีม ห้องนอน ก็เลยตัดสินใจลองดาวบ้านดู ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นน่ะเราอ่ะจะกู้ผ่านไหมเพราะว่าตัวหยกเองก็ออกจากงานประจำแล้ว
อืมครับ
แฟนก็ขายช่วยกันขายครีมสองคน
ขายครีม
และในที่สุดเราก็ซื้อบ้านได้ เรามีตัวแทนจำหน่ายเพิ่มมากขึ้น จากหนึ่งเป็นสิบ จากสิบเป็นร้อย มีสินค้าเพิ่มมากขึ้น เรามีการลงสื่อนิตยสาร มีการลงสื่อโฆษณาออนไลน์ ทำให้คนรู้จักสินค้า แล้วก็แบรนด์ บลิ๊งบายมี เพิ่มมากขึ้น งานเยอะขึ้น ตัวแทนเยอะขึ้น ปัญหาก็เยอะขึ้น แต่เราสองคนน่ะทำกันเอง แก้กันเอง คิดกันเอง เหนื่อยมาก เวลาพักผ่อนก็น้อย ทั้งเลี้ยงลูกด้วย แล้วก็ต้องทำงานตรงนี้อย่างเต็มที่
เวลาส่วนตัวน้อยน้อยลง เหนื่อยมากขึ้น
ทะเลาะกันเองเวลาเหนื่อย เพราะว่าทำกันเองสองคน
เหนื่อยเหนื่อยมากขึ้นแต่ว่าคือเราเราก็
<laughs> มีความสุขมากขึ้น
มีความสุขใช่ เพราะว่าเรามีมีทั้งตัวแทนมีทั้งสมาชิกที่มาร่วมร่วมเป็นหนึ่งในครอบครัวบลิ๊งบายมีกับเรา เราก็คือไม่อยากทิ้งเขาอยากให้เขาแบบส่งเขาให้ถึงแบบจุดที่แบบว่า สูงที่สุดนะครับที่เราจะสองคนจะทำได้
เราอยากสร้างความมั่นคง ความน่าเชื่อถือให้กับแบรนด์ บลิ๊งบายมี แล้วก็ให้กับตัวแทนจำหน่ายและลูกค้าทุกคนเพิ่มมากขึ้น เราสองคนก็ได้คุยกัน ว่าเราจะทำให้ บลิ๊งบายมี เนี่ย อยู่คู่กับความงามตลอดไป โดยได้จดทะเบียนเป็นในรูปแบบของบริษัท ซึ่ง สี่ ปีแล้วในวันนี้ที่เราได้เหน็ดเหนื่อยกันมา เราสองคนมีความสุข และเราก็ทำให้หลายๆคนมีความสุข มีรายได้ มีมิตรภาพ มีรอยยิ้ม
หลังจากที่เราจัดตั้งเป็นรูปแบบบริษัทแล้วนะครับเรามีแผนงานที่จะพัฒนาองค์กรตัวแทนจำหน่ายให้มีศักยภาพเพิ่มมากขึ้นมียอดขายเพิ่มมากขึ้นและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับผม
หลังจากที่เราประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เรามีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้น เรามีโอกาสได้ทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำ ได้ไปเที่ยวในที่ที่เราไม่เคยไป และครอบครัวเราก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เขาร่วมยินดีกับเรา เขาสนับสนุนในสิ่งที่เราทำ ในสิ่งที่เราเป็น เราช่วยเหลือพวกเขาและตัวแทนเราก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีรายได้ มีมิตรภาพ มีสังคม เป็นพี่เป็นน้องกัน ทุกอย่างเกิดขึ้นจาก บลิ๊งบายมี เราได้มีโอกาสช่วยเหลือสังคม และองค์กรการกุศลต่างๆ เราสองคนดีใจที่เรามีวันนี้
ชีวิต
และเราก็ดีใจที่เราได้มีโอกาสแบ่งปันดีๆคืนสู่สังคม
ที่หวัง มีผู้คนตั้งมากมาย ที่เข้ามาผูกพัน และเป็นเพื่อนกัน ไม่ว่าจะนานเท่าไร บลิงบายมี ขอบใจจริงๆที่เข้ามา เปลี่ยนชีวิตของฉันให้ดีกว่าเดิม ฉันได้เจอเพื่อนที่จริงใจในโลกที่ฉันไม่คิดว่ามันจะเจอ ขอบคุณจากใจ เอาใจฉันไปเลย บลิงบายมี